คือคนเรานะ ถ้าเรารู้ว่าเขายังมีชีวิต ชีวิตอยู่เขา เขาลืมเราแล้ว มันก็จบ
อ่า
นี่คือการจากเป็น แต่นี้เรา ถ้าเรารู้ว่าเขาตายนะ โอ้ เขาตายแล้วเราก็ได้สบายใจ โอ้ ไม่ต้องห่วงหาอะไรแล้ว เขาตายไปแล้ว คนเราตายจากตาย มันแค่รู้ว่าเขาตายใจเราอาจจะหาย และอาจจะเศร้าไปชั่วคราว แต่จากเป็นเราก็เฝ้าคอย เขาเคยมาวันเสาร์นะ ทำไมเขาไม่มา มันทรมานไหม
อืม
นั่นน่ะคือป้าไม่คิดซีเรียส
อ่า ก็ถึงจะบอกถึงเมย์บอกแม่ศรีว่า แม่ศรีโอเคใช่ไหมกับคำตอบ คือเราไม่รู้หรอกว่าคำตอบตอนนี้มันจะเป็นยังไง เขาอาจจะมีครอบครัว อาจจะเสียไปแล้ว อาจจะเจ็บป่วย อาจจะอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าด้วยเหตุผลไหน แต่แม่ศรี
เด็ก
แม่ศรีรับได้ทุกอย่างแล้วถ้าสมมุติเขาบอกว่า
แค่รับได้
โอ้ยเรื่องมันนานแล้ว เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องแบบ หมายถึงว่าไม่ได้คิด ไม่ได้นึกถึง ไม่ได้มันจบไปนานแล้วอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ
โอเค
โอเคกับทุกคำตอบ
ทุกคำตอบรับได้ทุกคือทุกคำตอบรับได้แต่นี้อยากจะฟังว่าผู้ชายคนนี้เขาจะตอบให้สีได้ยังไง
โอเค อืม
อยากฟังคำตอบว่าลูกผู้ชาย
แต่เราแต่เราก็จบและรับได้
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้